สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับ Windows Security นะครับสำหรับผู้ใช้งาน Windows Security ตอนนี้นะฮะจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับไวรัสนะฮะว่ามีไวรัสเข้ามาก็คือตัว win32/hive.ZY นะครับซึ่งถ้าใครได้รับการแจ้งเตือนตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นปัญหาทั่วโลกนะครับสำหรับผู้ใช้งาน Windows นะฮะและคาดการณ์ว่าตัวนี้น่าจะเป็นบั๊กจาก Microsoft นะครับ อันนี้คือยังไม่ชัวร์นะเพราะว่ายังไม่มีการรายงานใดๆจาก Microsoft ออกมาเลยนะฮะก็ใครที่เจอปัญหาเรื่องนี้อยู่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ คุณไม่ได้เป็นคนเดียว เพราะว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องนี้น่าจะเป็นทั่วโลกนะครับ เพราะว่าในหน้า support ของ Microsoft เนี่ยก็มีการโพสต์แล้วก็เว็บบอร์ดดังๆแบบทั่วโลกเลยเนี่ยก็มีการโพสต์ถามเหมือนกันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะใครที่เจอปัญหาตอนนี้อยู่ก็ไม่น่าจะต้องทำอะไรนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะต้องรอการแก้ไขจาก Microsoft อย่างเดียวเลยนะฮะรู้สึกว่ามันจะกินทรัพยากรของเครื่อง CPU ด้วยนะครับเป็นบางท่านอย่างผมก็เจอเหมือนกันครับคือตัว Anti Malware เนี่ยก็ service ตรงนี้ก็กิน CPU ไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแรมไป2จิกนะฮะก็ใครที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่ไม่ต้องตกใจนะครับ คุณไม่ได้เป็นคนเดียว แนะนำว่าให้เราอัปเดตข่าวสารจากทาง Microsoft และอาจจะมี patch การแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรายงานข่าวสั้นๆนะครับสำหรับผู้ที่กังวลอยู่ว่าตัวเองติดไวรัสหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะครับคลิปนี้ก็ลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ